สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กอีกแล้วครับผมวันนี้ที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก อ่าเมนูวันนี้เป็น หมูมะนาว อยากทานมานานแล้วเป็นกับแกล้มตอนเย็นได้ เยี่ยมมากๆเลย อ่าเดี๋ยววันนี้ส่วนผสมเดี๋ยวดูไปตอนทำแล้วกันครับเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะเลย โจ๊กตั้งน้ำไว้รอละ เดี๋ยวเราจะเริ่มลวกหมูนะครับวันนี้ โจ๊กใช้เนื้อหมูหั่นไปแล้วนะครับประมาณสี่ร้อยกรัม น่าจะได้ สามถึงสี่ร้อย กรัมโดยประมาณนะครับ พอดีไม่ได้ชั่งเป๊ะๆไว้เนาะ ก็เริ่มจากตั้งน้ำเดือดๆเลยนะครับเดือดจัดๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราจะลวกหมูเนาะ อยากให้หมูมันหอมหน่อยก็ เหยาะซีอิ๊วขาวไปนิดนึง แค่ความมีกลิ่นนะฮะ โอเคแล้วก็เอาหมูลงไปลวกเลยครับ นับหนึ่งถึงสามสิบไปเลยนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับแล้วก็ คนให้มันแตกออกจากกัน นับอีกสักสิบก็พอ นี่นะครับ เราจะได้หมูนุ่มกำลังดีไม่สุกและไม่แข็งเกินไปเดี๋ยวตรงนี้โจ๊กขอไปกรองเอาแต่เนื้อหมูมาก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ปิดไฟแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ก็จะเป็นเนื้อหมูที่ลวกแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะเอาไป ทำหมูมะนาวแล้ว มันจะไม่แข็งเกินไปนะครับคือสุกกำลังดีเพราะว่าความร้อนที่มันระอุจากนี้จะทำให้หมูสุกอีกเนื้อหมูค่อนข้างสุกง่ายครับเพราะว่าโจ๊กสไลด์ค่อนข้างบางเพื่อนๆดูนะฮะ คือบางมากโอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำน้ำยำกันดีกว่า ตรงนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำยำกันเลยนะครับ ก็ส่วนผสมอันดับแรกเลยที่โจ๊กจะใส่ลงไปจะเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลใส่ไปก่อนเลย นะครับ หนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ สามช้อน น้ำปลานะครับหนึ่งช้อน สองช้อน นะครับแล้วเราก็ ละลายน้ำตาลน้ำปลาและน้ำมะนาวให้มันละลายก่อนนะ ที่ต้องละลายน้ำตาลให้หมดก่อนเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ามันหวานพอดีแล้ว น้ำมะนาวไม่ได้เปรี้ยวเท่ากันทุกลูกนะครับฉะนั้นสัดส่วนที่หลายๆคนบอกว่าเป๊ะๆแน่นอนเป๊ะๆแน่นอนจะว่าไม่ใช่นะจากประสบการณ์ที่ทำอาหารมาบ้างไม่ไม่ไม่นาน ซึ่ง หนึ่งน้ำมะนาวไม่ได้หวานเท่าไอ้น้ำไม่ได้น้ำมะนาวไม่ได้เปรี้ยวเท่ากันทุกลูกแล้วก็ น้ำปลาเนี่ยแต่ละยี่ห้อความเค็มไม่เท่ากัน ในน้ำปลามีน้ำตาลนะครับเพื่อนๆทราบหรือเปล่า ฉะนั้นมันจะมีรสหวานของมันอยู่แล้วล่ะ โอเค ใกล้ได้ละใกล้ได้ละ มาจอกเปรี้ยวนำนะครับเปรี้ยวหวานเค็มหวาน เสร็จแล้วโจ๊กจะใส่ อ่าผงปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชา เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำสต๊อก เพื่อความกลมกล่อมของน้ำยำเราฉะนั้นโจ๊กจะใส่น้ำไอ้ผงปรุงรสลงไปด้วย โอเคครับแล้วก็จะเป็นพริกนะครับพริกอันนี้แล้วแต่ความชอบในการเผ็ดเลย วันนี้โจ๊กใส่เยอะหน่อยเพราะว่าอยากได้รสที่มันจัดจ้าน นี่ครับ เป็นไงฮะ สีสัน สุดๆโอเค เราได้พริก ที่สีสันจัดจ้านแบบนี้แล้วใส่ลงไปในน้ำยำเรารสชาติโอเคแล้วต่อไปจะเป็นกระเทียมนะครับต้องใช้กระเทียมเม็ดใหญ่หั่นขวางเอาไว้สำหรับให้เพื่อนๆ ที่เขาชอบทานกระเทียมอะฮะแล้วก็เป็นกับแกล้มด้วยให้เขาเรียกนะเป็นผักแกล้มมันจะมีกลิ่นหอมนิดนึงที่โจ๊กไม่โขลกเพราะว่ากลัวกลิ่นมันจะฉุนเกิน ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเอาจาน ผักเรามา จัดจานกันดีกว่า นี่นะครับวันนี้ผักโจ๊กก็จะมีกะหล่ำปีซอยล้างสะอาดรองด้านล่างนะครับเรานี้ก้านคะน้า แช่โซดาสักนิดนึงแล้วก็แช่โซดาเย็นๆเลยนะครับให้มันกรอบหรือเพื่อนๆจะลวกก็ได้แต่โจ๊กล้างแล้วก็ผ่านน้ำร้อนนิดนึงแล้วก็ แช่เอาไว้ แต่ตอนนี้โจ๊กสะเด็ดน้ำแล้วนะแล้วก็มะเขือเทศนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ แล้วเราก็จะเริ่มจากเนื้อหมูนะครับ เลย วางลงไปเลยวันนี้ครัวบ้านๆนิดนึงนะฮะ เมนู แถวบ้านเรียกว่าเมนูขี้เมาเนาะก็ทำแบบขี้เมาขี้เมานิดนึง ความพิถีพิถันก็จะน้อยลง นี่นะฮะ เรียบร้อย นิดนึงโอเค ตามด้วย น้ำราดของเรานะครับ ราดลงไปเลย แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย หมูมะนาวง่ายๆแบบนายต้มโจ๊กไม่ต้องมีอะไรยุ่งยากเลยครับ เมนูลูกทุ่งก็ทำลูกทุ่งลูกทุ่งง่ายๆแล้วกันครับวันนี้ แค่นี้ก็ได้กับข้าวกับแกล้มแบบง่ายๆแล้ว หลักๆคือลวกหมูให้นิ่มๆนะครับแล้วก็ทำน้ำยำให้กลมกล่อมตามรสชาติที่เพื่อนๆต้องการเลย แต่ของโจจะเปรี้ยวเค็มหวาน ถ้าเพื่อนคนไหน ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มหวานนิดนึงก็ได้มันจะตัดกันพอดี โอเคครับส่วนส่วนผสมต่างๆโจจะเขียนไว้ที่ใต้คลิป เพื่อนๆก็ลองทำทานดู ไม่ได้ยากอะไรมากมายนัก คือ โจ๊กเพิ่งหัดทำเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาแชร์กัน ยังไงไม่ต้องขอบคุณมากครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ